กราบสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel MIB Man in Bike ครับ วันนี้อยู่หน้าบ้านเช่นเคยครับ มีรถ น้องขาประจำนะ น้องฟอร์ดนะฮะ สมาชิกในกลุ่มเรานี่เองนะฮะ วันนี้รถ CBR 650R มีแนวคิดว่าเราจะเปลี่ยนรูปลักษณ์ภายนอก ก็คือไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากหรอกแต่ว่าแต่งเสริมเติมแต่งเข้าไป ตอนนี้เรามีการไปซื้อสติ๊กเกอร์ที่มันเป็นสีทองนะ แล้วเราจะมาทำการแบบ ทำแบบเหมือนแบบแกะเอง นะตอนนี้เราจะแกะสติ๊กเกอร์เองนะโดยผมเองแล้วนะครับ แล้วเราจะติดข้างๆนี้นะฮะ แล้วก็ฝากให้เพื่อนๆได้ติดตามรับชมว่าหลังจากที่เราทำการติดสติ๊กเกอร์ลงไปแล้วรถคันนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงไปแบบไหนเนาะภาพที่ออกมาจะเป็นยังไงรอชมกันเลยนะครับ เอานะวันเมื่อกี้เราทำการไปซื้อสติ๊กเกอร์มาแล้วนี่เป็นสติ๊กเกอร์สีทองนะฮะเป็นทองสว่างคล้ายๆกับที่ของรถของผมเลยนะ L6 นะฮะแล้วก็จะมีสติ๊กเกอร์ 3M สีขาว ตัวนี้ถ้าโดนแสงไฟมันจะสะท้อนแสงนะฮะ แล้วขั้นตอนต่อไปก็คือ เราก็จะไปทำแบบนะฮะแบบที่เราต้องการ ก็คือพวกตัวหนังสือต่างๆที่เรา ทำการพิมพ์ออกมานะฮะ แล้วเราก็จะมาทำการ ตัดเพื่อที่จะไปแปะที่รถนะฮะเดี๋ยว ก็เริ่มกระบวนการเลยก็ได้เลยเนาะว่าตอนนี้น้องซื้อกาวซื้ออะไรมาเรียบร้อยตอนนี้ผมทำจัดวางที่ที่ทำงานที่เรียบร้อยแล้ว ไม่รู้ว่าวันนี้จะเสร็จหรือเปล่าเพราะว่าค่อนข้างที่ตัดเยอะทั้งซ้ายทั้งขวานะฝากเพื่อนๆติดตาม ว่ามันจะออกมาดีแค่ไหน ต้องออกตัวก่อนนะครับว่าผมไม่ใช่มืออาชีพนะฮะแต่นี่เราทำกันเองนะฮะ DIY แล้วก็ใช้งบประมาณที่ประหยัดนะฮะ โอเคครับ
2,000 years later.
สวยมากเลยว่ะพี่ตรง มันย้อนแสง
เดี๋ยวเราไม่อยู่นี่ โอเคครับหลังจากที่ทำการตัดติ๊กเกอร์ทั้งสองด้านนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เป็นสีทองเป็นแบบ คล้ายๆฟลอยด์เนาะเป็นสีแบบว่าเลื่อมๆหน่อย นะแล้วก็รองพื้นด้วยสี ขาวที่เป็นสะท้อนแสงของ 3M นะฮะตอนนี้เราติดที่งานนะติดที่ชิ้นงานแล้วตอนนี้ได้เอารถขึ้นมาไว้บนหน้าบ้านนะฮะแล้วก็เพราะว่า อากาศข้างนอกค่อนข้างร้อนเลยวันนี้ โอเคแล้วก็เรามาทำการติดให้ดูนะฮะอันนี้ผมติดเข้าไปแล้ว3ตัวนะฮะตัวนี้จะเป็น คาว <laughs> เป็น CBR 650F นี่ก็เป็นโมตูนโชเอะนี่ไม่มีสปอนเซอร์แต่อย่างใดเนาะ แล้วก็ ถามว่าหลายๆคนก็ ทำไมว่าต้องมาติดของพวกนี้ก็ มันก็เป็นยี่ห้อพวกเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์เนาะมาติดถ้าจะไปติดไอ เศรษฐีเรือทองเรืออะไรเงี้ยก็คงไม่ใช่เนาะ หรือวัดท่าไม้เงี้ยมันก็โอเค What the fuck อันนั้นก็สำหรับรถยนต์ที่เขาชอบติดกันนะแต่เราก็ไม่ได้ไปทางนั้นนะ โอเคเนาะเดี๋ยวผมจะลองติดตรงนี้เดี๋ยวผมวิ่งดูฝั่งทางนู้นก่อนว่ามันยุ่ง คือ ตอนนั้นเราติดทำกลางคืนใช่ไหม
ใช่
ทำกลางคืนมันก็เลยแบบว่า ทางนี้ก็ รายละเอียดทางนี้ก็จะ ต่างจากฝั่งทางนี้นิดนึงนะฮะอย่างว่า
ทางนี้จะเนียบกว่าใช่ไหม
มันก็กลางวันด้วยแหละทำกลางวันแล้วก็เลยได้เห็นภาพหลายๆอย่างนะ เดี๋ยวผม ทาเข้าไปตรงนี้ นะก็ก่อนที่จะติดสติ๊กเกอร์นี่ก็ฉีด น้ำสบู่น้ำซันไลต์อย่างเงี้ยแหละฮะให้มันลื่นเวลาเราติดผิดมันจะได้สามารถขยับได้นะ แล้วก็ ทำสติ๊กเกอร์แปะลงไป นะครับ ก็กะกะเอาฮะไม่ได้ มีมาตราส่วนที่แน่นอนหรอกแบบว่า จะห่างกันเท่าไหร่อะไรเงี้ย ดูตามระดับสายตานะ บางทีผมก็จะสายตาเอียงอะนะ <laughs> ก็สโลแกนเดิมครับสวยไม่สวยช่างมันมันไม่ใช่รถเรา นะฮะ เจ้าของรถได้ยินดีใจยิ่งกว่า นี่แล้วก็ พอเงี้ยเราก็ใช้ ไดร์เป่าผมนะ เป่าไล่พวกน้ำออกไปนะฮะ ทำให้ สติกเกอร์มันอยู่ตัวด้วยนะ แล้วก็ กาวมันจะได้เหนียวขึ้นนะ ผมต้องเสียสละมากเลยนะในการที่ว่าผมจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะ เพราะโดยปกติแล้ว เวลาผมจะทำงานหน้าบ้านแบบเกี่ยวกับทำเรื่องต่างๆผมต้องฟังโหนกระแสนะเพราะผมติดพี่หนุ่มกรรชัยมากนะอย่างนี้ผมอัดให้ดูเนี่ยจะฟังถึงพี่หนุ่มกรรชัยไปก็คงไม่ใช่เรื่องนะ นี่แล้วตัวต่อไปอะไรวะต่อจาก AGV
AGV แล้วก็ Akrapovic
อาคาใช่ไหม
ใช่
อาคาจะโยกมาข้างหน้าเนาะเพราะว่ามันจะต้องแบบบุ๊บอย่างเงี้ย
ใช่หรือเปล่า AGV Akrapovic แล้วก็ GoPro
เนี่ยขาดไม่ได้เลยคือ GoPro นะเพราะว่า GoPro มัน
ไม่มีสปอนเซอร์นะคะ มีแต่ M100
นะ ตัว GoPro เอ้ยตัวอาคาเนี่ยเนื่องจากว่าไอ้ part ของไอ้ ตัวชิ้นงานเองตัวไฟเบอร์เองเนี่ยมันเป็นแบบ โยมาข้างหน้าเนาะเราก็พยายามทำให้มันเหมือนแบบว่าให้มันไปตามแบบเนี้ย
ตาม fairing
ตาม fairing ของมันนะ ตรงไหมเนี่ยเก็ต ใช่ไหมตรงไหม
ใช่ใช่ fairing มันเอียง ต่อไปก็เป็น GoPro
ตัวนี้ตัวอาคากับ GoPro เนี่ยมันจะเป็นแผ่นใหญ่นะมันจะไม่เราจะไม่จำเป็นต้องติดกระดาษกาวข้างหน้านะฮะเพราะว่า มันเป็นลักษณะของตัวที่มันมีพื้นหลังจะต้องทึบนะ มันก็เลยต้องใช้แบบนี้แหละ นะ โอเคตอนนี้เราได้ติด ทั้งหมดนะแล้วเรามารอให้มัน แห้งก่อนโดยการเดี๋ยวผมใช้ไดร์เป่าแล้วกันเนาะ แล้วเราจะได้ ดูว่า มัน ออกมาจะเป็นยังไงนะ โอเคครับหลังจากที่ มืดไปไหมมืดไหม
ไม่นะ พอได้อยู่เหมือนเดิม
หน้ามืดไหมหน้าไม่มืดหรอ
ไม่มืดหรอก ไม่ได้เหนื่อย
โอเคนะ
<laughs>
โอเคครับหลังจากที่เราทำการติดไปแล้วเนาะว่าเนี่ยแล้วเราจะมาลอกออกให้ดูว่า ทั้งหมด ออกมามันจะมีรูปแบบเป็นยังไงเนาะ นี่ครับ คือที่ผมทิ้งระยะไปประมาณสัก10 นาทีนะให้แบบให้น้ำที่เราฉีดไปให้มันระเหยออกไปนะ ให้ติ๊กเกอร์มันติด ทนมาก ให้มันอยู่ตัวอ่ะ เอาง่ายๆ นะ ก็จะมาลอกให้เพื่อนๆได้เนี่ยขนาดเราทิ้งไปนะเนี่ย ตั้งนานมันยังแบบ ไหนมันยังตามมือเลยเนี่ย
มันยังแห้งไม่สนิท
มันยังแห้งไม่สนิทนะ 3M ปลอมปะวะ
<laughs> ทำไมมันดูหลงเหลงจัง
ดูไม่แน่นนะ เนี่ย ทีเนี้ยก็ โอ้โหไม่อยากฉีดน้ำเพิ่มเลยตรงนี้มันดูอันนี้มากเลยทีนี้ผมจะลองจะทำการลอกดูนะทีนี้ดูตรงนี้นะฮะ นี่ เช็ด
โมตัวนี้มันเป็นยี่ห้อของอะไรน้ำมันเครื่อง
น้ำมันเครื่อง
ยี่ห้อรถน้ำมันเครื่องยี่ห้อหมวก AGV ก็หมวกใช่ไหม
ใช่
อาคารนี่ท่อ
ใช่ แต่ก็ข้อควรระวังนะฮะสำหรับคนที่ใช้ สติกเกอร์ที่มันมีลักษณะแบบนี้นะฮะก็คือมันจะร่อนง่ายมากเพราะว่ามันเป็นแบบฟอยล์นะ ถ้าเป็นดีผมแนะนำให้แบบว่า ให้ทำการแบบเคลือบแก้วนะฮะ ถ้าเคลือบเองก็ราคาไม่กี่บาทผมเคยทำคลิป สอนเคลือบแก้วไปแล้วในหมวกกันน็อกนะฮะก็ใช้หลักการเดียวกันนะครับก็ เอานำมา ก็คือบอกไปหมดแล้วฮะย้อนกลับไปดูได้ผมจำ EP ไม่ได้ว่า EP ไหนนะฮะเป็นการเคลือบหมวกกันน็อกนะครับผมก็ถ้าจำไม่ผิดก็จะมี ค่าใช้จ่ายตอนที่ว่าซื้ออ่ะ เคลือบแก้วอ่ะประมาณ400กว่าบาท ลองซื้อช่วงที่มันลดราคา Lazada Shopee ผ้าอยู่ไหนวะเนี่ย เห็นผ้าไหม อะไรเงี้ยฟอร์ด อ่ะ Lazada Shopee นะฮะก็ ลองไปค้นหากันดูนะครับถ้าเกิดว่ารอพวกโปรโมชั่น ไอ้2 เดือน 2 3 เดือน 3อะไรเงี้ยมันก็น่าจะลดได้เยอะอยู่
แต่ถ้าราคาปกติไม่ลดมาประมาณกี่บาท
แล้วก็ แล้วแต่ยี่ห้อครับเพราะว่าเกรดของเคลือบแก้วเนี่ยมันก็จะมีตั้งแต่ 9H ขึ้นไปนะฮะแล้วก็จะมีเป็นเกรดพวก เซรามิกอะไรเงี้ยคล้ายๆแบบเคลือบแก้วเซรามิกเคลือบอะไรเงี้ยแบบ คือเนื้อของน้ำยาต่างกันก็ราคาต่างกันแต่ว่าประมาณ 8H 10H ขึ้นไปอ่ะใช้ได้หมดอ่ะเพราะว่าเคลือบแก้วเคลือบแก้ว
มัน
ประโยชน์จริงๆมันก็แค่แบบว่าเราเหมือนมันมีฟิล์มบางๆมาหุ้มมันนะฮะให้มัน อันนี้
แต่ว่างบประมาณก็ไม่น่าจะเกิน1,000ไหม
ไม่เกินแต่ถ้าเราทำไปทำที่ร้านน่ะก็
3,000กว่า
3,000 4,000อ่ะแล้วแต่ร้านเขาที่เขาจะอันนี้ฮะ
ของถ้าเป็นของเราเองเราสามารถเคลือบได้หลายรอบ
ใช่400 500นี่รับรองเลย
โอ๊ยตอนนั้นเราขวดหนึ่งเราใช้กันแบบ หลายคันมาก
ทั้งรถกระบะรถมอเตอร์ไซค์หมวกกันน็อกโอ้โหเคลือบแบบเยอะ นะ เนื่องจากเป็นสติ๊กเกอร์ฟอยล์เนาะการอยู่ตัวมันยังไม่เซ็ตตัวต้องรอสัก วันสองวันนะฮะมันก็จะเซ็ตตัวมากกว่านี้นะครับ ตอนนี้มันก็ยังนี่อยู่เพราะมันมีน้ำอยู่ข้างในเนาะ โอเค เป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการแล้วนะ นี่
สวยเฉย
นะ
ไม่เห็นต้องไปตัดที่ร้านเลย
โอเคครับคลิปนี้ผมก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะฮะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจผมทำคลิปดีๆออกมาก็ ช่องนี้ก็เป็นช่องที่จะทำเกี่ยวกับ การตัดแต่งมอเตอร์ไซค์ที่แบบว่า ก็ไม่ได้ใช้ อะไรสิ้นเปลืองมากมายพวกอะไรเงี้ยอะไรสามารถดัดแปลง DIY ได้เราทำหมดอะไรเงี้ยก็มาหารับชมได้ในช่อง Man In Bike นะฮะยังไงก็ตามแต่ ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ